ดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิง
แล้วนี่นะ
เวลาน้ำมันใกล้จะ
กกอกนะคะ
ย่าหนิงจะ
แห้ง
ย่าหนิงจะขัวหอยนะคะ
เป็นคน ขัว ย่าหนิงเป็นคนโชว์ฝีมือนะคะทีนี้
ไหนล่ะแก๊งอยู่ใส่ล่ะ นี่ตัวนี้มันตัวน้อย
ตัวน้อยก็เอาโลด
เอาโลด
โอ้ให้มันโตก่อนเถอะ
เฮ้ยนั่นไงย่าหนิงก็ฝีมือดีว่ะ
นี่
เออได้แต่ตัวเล็ก
โอ้ย่าหนิงเซียนเด้อนี่
อืม
นั่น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 
อื
นี่
ม
เห็นไหมนี่
ๆอันนี้มันชุมชนหอยนี่ตรงเนี้ย
นี่
โอ้มันอยู่แบบชุมชน
เออน่ะ
ฮะตัวนี้
เออ
ได้อยู่ดอก
ได้บ่
เขตควอรันทีนนะเนี่ยตรงนี้หอยอ่ะ
ไปล้างเอาเนาะ แก๊งอยู่ตรงไหนนี่ ตัวนี้น้อยเว้ย
อืม โอ้
ไม่เอาน้อยเกิน
จ่อยจังเลยอะ
โอ้ยหอยอุอันนี้มันไม่จ่อยเด้อ
จ่อย
หอยขัวอ้วนได้พี่แดง
อ้วนอ้วน
อืม
ตัวเล็กก็
อ้วน
เล็กก็อ้วน
อ้วน
ดูภายนอกมันไม่อ้วนเลยนะ
โอ้ยภายในมันอ้วนเด้อพี่แดงเด้อ
ภายใน มันจะใหญ่ขึ้นอีก3 เท่าตัวเหรอแกะออกมาแล้วอ่ะ
เออใช่
อืม
อุ้ยขี้มันนะขาวจูนพูน
โอ้ขี้มันเนี่ยนะ
เออเคยรู้ไหมขาวจูนพูนอุ้ยนี่
อืม
อืม
นี่ รู้ไหมขาวจูนพูนนะแต่มันตัวน้อยก็เอาเนาะเอามา
โอ้ตัวน้อยยังเอา
เอา
ตอยเนาะ
อีกโอ้ ให้มันโตก่อนไม่ได้เหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้มามันจะโตแล้วเนี่ย
เอามันไม่โตนะ
มันไม่โตแล้วมันรอน้ำมา
โตยังไงมันน้ำมัน
นะ
หมดแล้วนี่
ฮะ
น้ำมันหมดแล้ว
เดี๋ยวเราก็เอาน้ำมาเทใส่เลย
อ้าวพี่แดงขยันขนาดนั้นเหรอพี่แดงก็ปลูกผักเลยสิ
อ้าวเทใส่ให้มันเปียกไว้นะ
ถ้าขยันขนาดนั้นพี่แดงก็เอาผักมาปลูก
นะ
แม่
เอา
เฮ้ย
กาแฟก็
อ้าว
โอ
จะไปกินหอยแล้วได้
โอ
้
วันนี้
้ย
กาแฟก็ลงไปกินหอย
กาแฟก็อยากกินหอย เนี่ย โอ้ยตัวนี้ใหญ่นะนี่
อืม อืม
อืม
อืมได้20 บาทแล้วนะ
ขุดแป๊บเดียวเลย
โอ้ย 20 บาทนะค่อยก็ซื้อแล้วเนาะอันนี้แม่มาต่อยเนาะ
อืม อืม
โอ้
อ่า
20 บาทไม่ได้ น้อยเด้อหอยขัวนะนิดเดียวเด้อ
หอยขัวน่ะซื้อ 20 บาท
อ่า
ถ้าหอยงมน่ะมันไม่อร่อย
เขาเรียกว่าหอยจุ๊บ ไอ้ที่แต่ก่อนนะข้างข้างบริษัทนะมันเป็นบ่อที่เขาขุดดินขายอ่ะ
อะไรนี่ไข่มันบอก
อุ้ยงมเข้าไปได้เป็นกระสอบ
โอ้ไม่ใช่
หอยจุ๊บเนี่ย
เหรอ
คุดย้ำขึ้นมาทางนี้ว่างหนูยาหนิง
เอามือลูบตามขอนไม้ข้างล่างนะ
มาทางไหน
เออ
โอ้โหมันเกาะเต็มอ่ะ
มันก็อยู่เป็นหมู่มันอยู่เลยเนาะ
เออเกาะเต็มมากเลยอ่ะ กินกันเป็นครึ่งกระสอบอ่ะ
เนาะ
หอยจุ๊บเนี่ย
อุ้ยนี
ที่
มันเกาะตาม
มันเกาะตามไม้ใช่ปะ
่
เออใช่ มันหนองน้ำมันนานแล้ว
อู้
โอ้
คือ
โอ
โห
้
อะไรล่ะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
อ๋อนี่ตระกูลหอย
ตระกูลหอย
โอ้มันมารวมกันอยู่ตรงนี้
เอามารวมกันอยู่นี้ตัวนี้ตัวเล็ก
อืม
ตัวนี้ก็ตัวเล็กก็เอา
โอ้โห
เอาโลด
เอา
เอาลูกอุ้ย
อืม
เอาย่าหนิงน่ะดัง
อุ้ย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 
เจ้าหนิงเจ้าต้องเขี่ยมาทาง
แก๊กแก๊ก
อุ้ยนี่นี่ฮะ
นี้ดิ
ผมกลัวจะไปเจอ
เอาจุ่มเลยตรงนั้นน่ะ
นี่ มันเป็นจุ่มเลยเด้อนี่ดีนี่
โอ้โห
กลัวจะไปไอ้นี่เนี่ยอ๋อ
นี่ตัวนี้ด้วยนี่นี่
เจ้าต้องเขี่ยมาด้านนี้อย่าเขี่ยถมไปด้านนู้น โอ้โ
เอา
นี
อื่ม
ห มันจุ่มอยู่ที่เดียวเลยเนาะ
จุ่ม
มันจุ่มที่เดียวนี่
นั่นนั่นอันกาเออโอ
โอ
เจ้าหนิง้บอกว่าอะไรเนาะ
้
ใหญ่
อืม
เรา
เลย
ไปอันมากลัวหอยเราต้องเอาหอยมาด้วย
อืม
เออกลัวมันไม่ได้
<laughs> ย่าหนิงกลัวไม่ได้
เออ
ต้องเอาหอยมาตอยเอา
กลัวไม่ได้หอย เอาหอยมาตอยเอา
เอาหอยมาต่อเอา
มาเรียกเพื่อนมันยังไงเอามาต่อเอา
เหรอ
แต่ว่าไม่ต่อมันมาแล้วนี่มันมีอยู่แล้วหอย
มันมาแล้วทีนี้
มันอยู่ที่เดียวเลยนะ
ที่เดียว
มันกองกับพูนอยู่
ขุดลงไปลึกๆได้เป็นเข่ง
โอ้โหเป็นเก่งเลยเหรอ
โอ้
มันไม่ลงลึกหอยขัวนะพี่แดง
เข่งเลยเหรอพี่แดง อ้าวเขียดก็มีนะนี่
โอ้โหนี่นะ
อืม
นี่
โอ้ยังจะจับใส่อีกเนาะ
อืม
นี่เขียดด้วยนะนี่นี่
เอาเขียนให้พี่แดง
ไม่เอา
เอาพี่แดง อุ้ยโอ
อืม
อุ้ย้
ยนี่
ย่าหนิงใช้ความรุนแรง
โอ
อื
ว่ะ
้ย
ม
นี่ ตัวเล็กก็เอา
โอ้โห ไม่ให้มันโตเลยเนาะ
ไม่มันโตได้ยังไงพี่แดงมันโตไม่ได้มันโตสุดแล้วนี่พี่แดง
เนาะ
โตสุดแล้ว
โอ้
นี่
อืม
มันเป็นหอยแคระ
อืม
จริงๆหอย
นะแก๊กแก๊กอีกแล้วนะ
นี่แก๊กๆอีกแล้วนี่ อุ้ยนี่โอ้โหออก
โอ้โห
ปาด
สาม
สามเลยนะตัวนึงนะ
โอ้นี่นี่
อือหือ
นี่
โอ้
สามเลยเห็นไหมนี่ปุ
อ๋อ้
ย
เออ
หากินกันแบบง่ายๆเนาะ
ง่ายง่ายง่าย
นี่
นะ
แก๊กแก๊กกันนะ
เราต้มเนาะย่าหนิงเนาะต้มแล้วก็จิ้มออกมาแล้วก็ตำใส่ส้มตำเนาะ
ว่าโอ้โห
เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นน่ะไข่มันหรือเปล่าน่ะ
ไม่ใช
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
่พี่แดงก็
โอ
เออ
นึกว่าไข่มัน
้ย โอ้ยนี่ก็ใช่นะนี่หอยนะนี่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 
ใช่เหรอ
มันออกกับขี้ดินเนาะ
นั่นแหละเออโอ้โห
นี่ อุ้ยมันออกที่ดิน
นะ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  โอ้ยคักแท้พี่น้องเอ้ยบัดนี้นี่มาขัวหอย
บ้านนี้หากินง่ายๆพี่แดงว่า
เนาะ
โอ้ยง่ายจริงๆพี่แดงเอ้ยง่ายจริงๆ
โอ้ยย่าหนิงมีหมวกนะนั่นไง
โอ้โหโอ
นั่น นั่นไง้ตัวนึงน่ะ
ใหญ่เลยนี่
นะตัวอีกตัว
นั่นตัวนึงน่ะ
ตัวนี้อีกโอ
หนึ่งนะย่า
เออ
เอาโลดตัวน้อ้ยก็เอา
โอ้ ให้มันเกิดหน่อยเถอะ
จะเต็มถุงแล้วพี่แดง
อ่า
เต็มถุง
โอ
โอ้้ยตายแล้วจะ
<laughs> ที่เดียวเลย
จะเต็ม
เต็มถุง
นี่
ถุงแล้วพี่แดงที่เดียวเลยนี่
นี่ยังไม่ลามไปที่อื่นเลยนะเนี่ย
ยัง เฮ้
กระโดดลงเลย
ตลาดลงมาโลด
นี่นะครับ FC นะครับคลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
ผู้ใดล่ะ
น้องปอน
ก่อน
อ๋อ
ตลาดลงมาเลย พี่แดงยังหม่นลงมาเนาะพี่แดงเนาะ
มนเลยล่ะกิ้งมา3 รอบเนี่ยผมอ่ะ
โอ้ย
<laughs>
นะครับคลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับโอ้โหดูนะกลมมาเชียว
อ้าว
<laughs>
กิ้งลงมานะเมื่อกี้น่ะ
เนาะ นี่ครับมาดูกันขุดหอยนะครับจี่หอย
เขาเรียกขัวหอย
หัวหอย
พี่แดงจะขุดหอยกี่หอยจังได
นี่ เอาไปจี่หอย
โอ้ยนี่ก็ตัวหนึ่งเลยนี่
ตัวหนึ่ง
เอาโลดเอาโลด
อื้อหือ
นี่นะครับ คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
เก็บ
กดไล
ลาก
อยู่
ค์กดแชร์กดติดตามช่องแลน
ไม้บ่
ลากไม้
Channel ด้วยครับขอบคุณมากครับ เอามัน10
อ้าว
คลิปอยู่ตรงนี้แหละ
มา
เดี๋ยวไปอยู่ตรงไหนแล้ว
10 คลิปขัวหอยนี่แหละเนาะ
มาเบียดกัน
อ้าวเปลี่ยนกัน
เอาเปลี่ยนมือแล้วนะคะเปลี่ยนมือแล้ว
ตอนนี้เปลี่ยนมือแล้วนะคะ
ร้อน ไปขุดที่
อ้าวเปลี่ยนมือ
ย่าหนิงนะ
ร่มๆไม่ได้อ่ะ
เปลี่ยนมือ
ได้เปรียบเพื่อนนะย่าหนิงมีหมวกไหม
ใช่มีหมวก
ไปขุดที่ร่มๆได้ไหมนะ
ฮะ
พ่อมาต่อยอย่าสับแรงหลาย
จะเจอหอยไหม
เจอสิหอยได้ถุงนี่แล้วนี่จะเต็มถุงแล้ว
เจอหอยไหม จะเต็ม
ว้ายจริงนะ
เดี๋ยวผมไปเอากระสอบมาก่อนนะ
โอ้โหนี่
จริงแดงโอ
หอยใหญ่ไหม
้
ตัวใหญ่หอยใหญ่หอยใหญ่
ช่างพง
ตัวใหญ่เลยหอยใหญ่
หอยใหญ่
โอ้ช่างพงเจอหอย
หอยใหญ่
โอ้นี่อ่ะ
ใหญ่นะคะทุกคน
โอ้ยหอยใหญ่หอยใหญ่
ทำอย่างก็อยู่สุราษฎร์เลยนะ
มันใหญ่จริงๆนะเนี่ย
หึเจออีกแล้วป่ะ
ดูดิแก๊กอีกแล้ว
ก้อนหิน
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 ไข่แดงแหล่งธรรมะเนี่ย
ก้อนหิน
อืม
เจออีกแล้ว
นะ ผมว่ายังไม่ทำใครไอ้นี่
นี่
อืม
หรอกเดี๋ยวก็เต็ม
เอามันคือค่ะ
นี่
นี่ไง
เต็มหลายแท้
อู้ยโตเลย
เห็นไหม
หอยมันเฮาเบาเนาะ
โตเลย ใหญ่
นี่ไง
อ๋อ
เลยนี
โอ้
่
โอ
ไง
ตัวให้ญ่
เออเหรอ
นี่ไง
นั่นนั่นนั่น
นี่ใหญ่แล้วเหรอ
เออ
อือหือ
โอ้โห
มันจุ่มกันอยู่เลยนี่
นี่เขาเรียกชุมชนหอย
จุ่มกันอยู่ <laughs> ชุมชนหอยเลย
ชุมชนหอย
พ่อมาต่อยแกก็
พี่แดง
มารวม
โอ
บอกชุมชนหอยเหมื
ตัวกัน
้ย
อนพี่แดงสิ
ชุมชนหอยครับผม
แกมาพูดจุ่ม
โอ้แม่นจุ่มหอยได้ชุมชนหอยโว
ชุมชนหอยโอ้โห
โอ้
ๆลูกใหญ่เนาะ
นี่
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
เออบิ๊ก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 
จริงๆมันจะใหญ่เท่าหัวคนนี่แหละ
โอ้ใช่
ทีเดียวกลับบ้านเลย
อืม
เออ
เอาตัวนั้นตัวเดียวพอ
แล้วก็เอาหม้อใหญ่ๆใช่ไหม
อืม
แล้วก็มาต้มแล้วก็มาหั่น
เวลาต้ม
เข้าร่มก่อน
แล้วเอามาซอย
โอ
อืม
ทีนี้เนาะ
้ตัวนี้ก็ใหญ่
แดดนะคะฮักเข้าไว้
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
นี่เดี๋ยวผมไปหาไอ้นี่มาก่อน
อืมอืม
อ้าวนั่นก็ใหญ่พ่อมาต่อย
หาตัว พี่แดงจะไปเอาคุเหรอ
ผมจะไปเอาคุมาแล้วเอาเสียมมาด้วย
เอ
โอเคโอเค
โอ้โห
อปล
ใหญ่เลยนี่
จะไปเอาร่มมาด้วย
า ใหญ่
อืม
ถ้าเราขัวถึงชั่วโมงนี้เราได้เหลือกินเลยนะนี่นะ
จริงๆนะ
เหลือกินนะสิ
ใช่
อืม อืม
หินพ่อมาต่อยหิน
เดี๋ยวจะไปเอาร่มมาด้วยไปเอาเต็นท์มาเดี๋ยวไปยืมเต็นท์ป้าซอมาก่อน
อืม
โอ้
ปลานั้นเลยเหรอ
โอ้ได้ได้ได้
หนูไม่ไปยกช่วยนะ
เราไม่เป็นไรผมยกมาคนเดียว
<laughs> โอเคงั้นจะอยู่นะ
บอก ถ้างั้นก็บอกพี่
ไปไหนไปไหน
งั้นเราขัวอยู่นี่ทั้งคืนเลยทั้งวัน
ตั้มกับพอลลี่เด้อ
เพราะว่า
เลยถ้ามี
เฮ้ย
เราจะนั่งกินกันอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมีตรงนี้เลย
เต็นท์ ทั้งขัวทั้งเอาหม้อมาต้มกินตรงนี้เลยบอกพี่แดง
ต้มตรงนี้เลย
โอเค
อือหือ
โอ้โห
เออเหอมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพ่อมาต่อย
หอยนี่
พวกมาต่อยสับแรงว่ะมันก็แตกสิ
เดี๋ยววันหลังนะคะก่อนน้องปอนจะกลับบ้านนะคะน้องปอนจะมาขัวหอยนะคะกับ
เออไม่เป็นไรแตกเรากินวันนี้ไม่เป็นไร
เอาเหรอ
เรามากินวันนี้ เรามากินวันนี้ไม่เป็นไร มันอยู่เป็นหมู่มันเนาะ
หนูรอเอาอีกคลิปหนึ่งตอนมันได้เต็มถุง
นี่แหละชุมชน
อ๋อนะคะนี่ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ที่กกอกหอยใหญ่นะคะทุกคนดู
อ้า
สวัสดีค่
<laughs> โอ้ยแม่จนห
ว
ะ
นีบ
เอา